ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อินทรีย์สังวร เป็นเหตุให้ได้มา ซึ่งวิมุตติญาณทัศนะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า เจ็ดสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ สี่ร้อยสอง ข้อที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ เมื่อสมบูรณ์ด้วยกิ่ง และใบแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกก็บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็บริบูรณ์ กระพี้ก็บริบูรณ์ แก่นก็บริบูรณ์ นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีล ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อศีลมีอยู่ สัมมาทิฏฐิ เมื่อศีลมีอยู่ สัมมาสมาธิ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อยถาภูตญาณทัสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะ ก็ถึงพร้อมด้วย อุปนิสัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสนะ ก็ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย ฉันนั้นเหมือนกัน